ตำรวจสอบสวนกลางอย.บุกโรงงานเป้าหมาย 4 จุดทลายเครือข่ายจำหน่ายอาหารเสริมลดความอ้วนผสมไซบูทรามีนโฆษณาชวนเชื่อกินแล้วน้ำหนักลดที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการปคบ.นายแพทย์ไพศาลด้านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาร่วมแถลงปฏิบัติการทลายเครือข่ายผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารเสริมลดความอ้วนยี่ห้อ QNS Cost ผสมบูทรามีนโดยมีการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 4 จุดในจังหวัดตากพิษณุโลกและสุโขทัยครับจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 รายตรวจยึดของกลาง 11 รายการรวม 7,000 กล่องมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทพลตำรวจตรีอนันต์ก็เปิดเผยอีกนะครับว่าพบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดความอ้วนยี่ห้อ NQS Cost นี้นะครับได้มีการโฆษณาชวนเชื่อผ่านหลายแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopee Lazada TikTok และ Facebook เป็นจำนวนมากครับซึ่งได้มีการโฆษณาชวนเชื่อว่าหากเมื่อรับประทานไปแล้วจะทำให้น้ำหนักลดอย่างรวดเร็วครับในระยะสั้นๆและมีเครือข่ายตัวแทนผู้จำหน่ายกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศครับทางทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้นำตัวอย่างของผลิตภัณฑ์มาตรวจสอบนะครับที่กรมวิทยาศาสตร์กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าวัตถุมีการออกฤทธิ์ประเภทหนึ่งไซบลูทรามีนผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ซึ่งอาจทำให้ปวดหัวใจสั่นหัวใจเต้นเร็วหายใจลำบากเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือดและเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองในกรณีผู้มีโรคประจำตัวอาจทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้